ไปกันที่หัวหินกันบ้างในศึก Legend Fighting Championship เป็นศึกมวยไทยนะครับ ก็ทางด้านของ สาม ล้านลูกพระยาลูกพ่อพระยาเสือก็คว้าเข็มขัดแชมป์มวยไทยในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ งานนี้จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ The Legend Arena ร่วมกับบลูพอร์ตหัวหินการกีฬาแห่งประเทศไทย และไทยประกันชีวิตจัดศึก Legend Fighting Championship เมื่อสักครู่นี้มนัสบุญจำนงครับ
<laughs> ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่สามล้านนะ
จะยังไม่ใช่ครับ
โอ้
ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกนี่เป็นมวย <laughs> คู่นี้เป็นมวยโชว์นะครับ
ครับผม
โดยรายการนี้คือศึกมวยรองครองแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ได้รับเกียรติจากคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เป็นประธานเปิดการแข่งขัน และมอบเข็มขัดแชมป์ Legend เอฟ ซี โดยรายการนี้ เยาวภาบุรพลชัยอดีตนักกีฬาเทควันโดเหรียญทองแดงโอลิมปิกปัจจุบันเป็นนายกสมาคมนักกีฬาโอลิมปิกไทยเป็นผู้จัดงานนี้ครับ
น้องวิวนะฮะเราเรียกน้องวิวมาตลอดตอนนี้ต้องเรียกว่าท่านนายกสมาคมแล้ว
ครับ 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 ใช่ครับ ก็เป็นการผลักดันส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวผ่านกิจกรรมกีฬาตอกย้ำให้เมืองหัวหินว่าเป็นเมืองที่มีศักยภาพ ในการรองรับการจัดแข่งขันกีฬาอย่างต่อเนื่องเป็นอีกหนึ่ง destination ที่สำคัญ ทางด้านการท่องเที่ยวและกีฬาของประเทศไทยผลักดันส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยว ศิลปวัฒนธรรมเอกลักษณ์ของความเป็นไทยผ่านการแข่งขันมวยไทยนะครับ
ใช่แล้วก็คู่ไฮไลท์ที่สร้างสีสันให้รายการนะฮะอย่างที่พี่อูบอกเมื่อสักครู่ครับอดีตเหรียญทองเอ่อเหรียญโอลิมปิกสองสมัยมนัสบุญจำนงนะฮะเดี๋ยวภาพน่าจะวนกลับมาให้ดูอีกรอบนี่ครับเรียกว่ามาสร้างสีสันและความสนุกสนานตื่นเต้นให้กับทั้งชาวไทยและต่างชาติต่างชาติอาจจะเห็นว่านี่นักมวยปั้มมาเนี่ยนักมวยไทยนะฮะแล้วแกก็ยังถือว่าจังหวะมวยดีอยู่นะดูนี่
ครับ ครับ อ่ะ
ถึงแม้รูปร่างอาจจะเปลี่ยนไปสักเล็กน้อย
ดูสายตาครับ ดูสายตา
เออสายตาเนี่ยดูดูการโยกหลบแบบครึ่งตัวอ๋อที่เอาฟันยางออกมานี่ไม่ได้จะโชว์นะฮะหายใจไม่ทัน <laughs> อาจจะเหนื่อยนะฮะก็เจอกับนักชกจากอิหร่านมาฮันสิงห์บุรีไฟยิมนะครับจริงๆชั้นเชิงเนี่ยต้องบอกว่าพี่มนัสเหนือกว่าแต่ว่าคู่ต่อสู้ก็อาศัยรูปร่างความสดความเร็วเบียดทำอาวุธทำคะแนนก็สามยกเสมอกันไปส่วนคู่ชิงชนะเลิศที่ชิงเข็มขัดแชมป์
อืม
Legend Fighting Championship เนี่ยศึกมวยรองครองแชมป์ระหว่างสามล้านลูกพ่อพระยาเสือจอมอัจฉริยะและฤทธิชัยชวชิระไอ้หนุ่มแข้งทองเรียกว่าศาสตร์อาวุธกันแบบสุดมันทั้งสามยกนะครับเสียงเชียร์นี่ดังสนั่นลั่นหอและสุดท้ายกรรมการชูมือให้สามล้านลูกพ่อพระยาเสือเป็นฝ่ายชนะคว้าเข็มขัดพร้อมเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทครับ
ครับ